ก่อนขึ้นคอนคูลเลอร์นะฮะ โอเคบันทึกแล้ว นะผมเรามาเล่นสายปืนนะแชมพูสเตอร์ก่อนขึ้นคอน เฮ้ยตัดเลือดปะเนี่ยใช่ปะนะ แจ๋ว กาเฟร้องว้าวเลยจังหวะนี้ แจม นี่คาเฟ่เราได้ร้องว้าวแล้ว ไม่ที่ผมจะให้ดูไม่ใช่ตรงนี้นะคือคุณลุงโมเลนนะ บัฟนี้นะอัตราที50พลังโจมตีบวก 10% บวกนี้อีก200ถ้าติดนะเนี่ยบวกเคียวอีก160บวกตาบขี้อีกแล้วดูความขี้นะ มันจะโคตรพ่อโคตรแม่ขี้ขนาดไหนดูนะ จิ้วจิ้วอู่นั้นละตัวเลยเย็ดเคเอาเรื่องเอาเรื่องจัด โอเคครับนัดละตัวเหี้ยนัดละตัวไอ้เหี้ยโบ๊ะบะบะโพยิง ยิง โอ้ยเหี้ยเอ้ยมันตายหมดซะก่อนนะ แนวหน้าตายหมดซะก่อน เชี่ยแนวหน้ากูตายหมดซะก่อน เปลี่ยนมุมหน่อยเลยแต่ไม่แจ่ม ในเวลาอัพเวลยาแล้ว ก่อนขึ้นคอน คุณลุงโมเลนคุณช่วยพาผมขึ้นคอนด้วยนะครับ ด้วยพลังอัตราติดขีอันยัดที่เรียอันเบลเลอร์บาร่า แต่เมื่อกี้แนวหน้าผมแตกกันหมดก่อนนะ อาจจะได้ยืนยาวกว่านี้นะจริง ขอติดโมเลนอีกรอบติดโมเลน แจ๊ะแจ๊ะโมเลน ไอสัตว์ติดแวนนะกับแม็กอะ ไปแล้วโมเลนเราก็ยิงนัดละรอบไปดีจิ้ว นี่โชว์ประสิทธิภาพหน่อยจิ้วจิ้วโอ้โห เฮียเข้าไปนี่มัน damage แรงกว่าก็จริงฮะ ลุงโมเลนเรายิง ยิงโอ้โหดูดิเทลอันนาร์ดอ่ะไอ้เหี้ยนัดแรกก็คือตายไปแล้ว นี่คืออัตราติดขีนี่คือพลังโจมตีล้วนๆของโมเลนเลยนะ ชนะโอ้แพ้มันติดต่อบางครั้ง โมเลนพาขึ้นคอนนะ จะเอ ดูก่อนไม่เราจะไปวิว9กันนะ แต่แดม นี่คิวเดนอยู่ตรงกลาง คุณลุงโมเลนช่วยยิงแรงๆหน่อย บัฟจงมาติดที่โมเลน ไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ยแต่คิวเลนเราไปล้วงหลังไอ้เหี้ย ใครไอ้เหี้ยเราโดนตัดเลือดจากมาหลอกว้ายชิบหายแล้วเอ้ย มาหลอดเขาแตกด้วยพลังโมเลนเรา พลังแห่งลุงโมเลนเอ้ยเอ้ยโมเลน แบกอีกหน่อยอย่าเพิ่งแตกแบกอีกหน่อยอย่าเพิ่งแตกแบกอีกหน่อย เย็ดเคโมเลน โมเลนเอาเรื่องจริงๆเย็ดเค56,000อันนี้คือคาเฟนี่มีตัดเลือดนะเนี่ยยังแตกอ่ะ เชี่ยพลังแห่งคุณลุงโมเลน เอาแล้วจังหวะนี้เอาแล้วอ่ะ โอเคคุณลุงโมเลนโคตรแรงนะครับ แจมพุตเตอร์ <laughs> นี่ฮะแจมพุตเตอร์เป็นจ่าฝูงอะไรพวกนี้ก็เหลืออีกกี่คะแนนเนี่ย35โอ้ใกล้ละใกล้จะถึงรอบตัดสินละเอนโซขายทิ้งไหม ขอไอเทมดีๆอีกสักอันหนึ่งอ่ะคือแจ่มเลย คือคาเฟนี่ถ้าได้ศาสตร์ดีๆก็แจ่มแล้ว บูมสติ๊กเหรอคาเฟนี่ป่าวะ นั่นคาเฟนี่เออคาเฟนี่บูมสติ๊ก โอเค พลังชีวิตเหรอ เฮ้ยกลัวไม่ถึกมาก นี่ไก่อาให้น้องแม็กเลยครับน้องแม็กพลังชีวิตเท่าไหร่8,900ไปลุยเวล9เลยครับผม เวล9แล้วเราจะหาอะไรลงดิ เดมอนเดมอน เดมอนเดมอนนี่เราเดมอน นี่ต้านทานเวททั้งทีม มาดูกันนะว่าจะไหวหรือเปล่า โมเรนไซคิ โมเลนโอ้ยเย้ยกับวันนี้ขอสาดแจมๆหน่อยแจมๆขอแจมๆลูกขอแจมๆเออสวยสวยแตกไปตัวนึงละไอ้เหี้ยโมเลนกูโดนไว้ โดนที่อะไรไม่รู้เอ้ยเอ้ยโมเลน อย่าเพิ่งแตกแบกกูก่อนอย่าเพิ่งแตกแบกกูก่อนโมเลน เย็ดเค เย็ดเคโมเลนเดอะแบกอินเดอะฟิสินอลเฮีย โคตรแบกเลย ดับขี้ไม่อันนี้จะเอ๋นั่นไง มันตีไวอยู่แล้วเกมเนี้ยเราให้ดาบขี้กับแวนแล้วกัน ไวโอแล้วไม่เกิดมันยิงขี้เลยเอาแวนเดี๋ยว กาเฟกับไวสามเหรอได้อะ เฮ้ยเดมอนว่ะเดมอนนะ โอเค เราต้านทานเวททั้งทีมดีกว่า แต่เรายังไม่ได้ใส่กล่องอะไรให้ลิกเตอร์เลยอ่ะ เย่เจอผู้คุมวิญญาณอีกรอบอ่ะ ผู้คุมวิญญาณจะเอาเรื่องเกินไปแล้ว เอเคเขาตั้งมาหลอดมาให้เหยียบโมเลนผมโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย แล้วดูโมเลนผมเดินฝ่าเข้าไปครับผม เดินฝ่ามีเคียว ดูดเลือดอะจ๊ะ <laughs> ขึ้นคอม ขึ้นคอนแล้ว ขึ้นคอนด้วยโมเลน3ดาว เรามาดูกันนะครับผม นี่คือเผ่าที่แปลกใหม่ ให้สักครู่ เหยียดเค motherfucker เอาเรื่องไหมครับ น้องๆ โอเคครับผม นั้นก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ